สวัสดีครับ สวัสดี แฟนๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามผลงานของพวกเรา POTATO มาตลอดนะครับ พวกผมได้เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ได้เข้าไปในเว็บบอร์ดได้เข้าไปเห็นข้อความที่คนโพสต์ ที่ทุกคนส่งความคิดถึงมา ให้พวกเรา POTATO นะครับ ตัวผมเองแล้วก็เพื่อนๆก็คิดถึงพวกคุณเหมือนกันนะครับ ก็เลย วันนี้ เข้ามาประชุมงานแล้วก็เกิดเพลงเพลงหนึ่งสดๆขึ้นมาก็ชื่อเพลงว่าฉันคิดถึงเธอนะครับ อยากจะเป็น เพลงที่เป็น ตัวแทนสื่อความหมายของพวกเราทุกคนในวง POTATO ถึงทุกๆคนนะครับ เพลงเพลงนี้ หาดาวน์โหลดที่ไหนไม่ได้ แล้วก็ เป็นเพลงที่ ไม่ได้อยู่ในอัลบั้มใหม่ด้วยนะครับ เป็นเพลงที่เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ ณ เวลานี้ก็น่าจะประมาณเที่ยงคืนกว่าๆของวันที่ 9 นะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนลองฟังเพลงนี้ดู ถือว่าเป็น สื่อจากใจของพวกผมแล้วกันนะครับ ยังไงลองฟังเพลงนี้ดูครับ ฉันคิดถึงเธอนะ ไม่ใช่เธอคนเดียวที่รอฉัน แต่ฉันก็รอเธอเหมือนกัน ไม่ใช่ตรงนั้นที่เดียวที่เงียบงัน ตรงนี้ก็เหงาจับใจ ฉันคิดถึงคืนวันเก่าๆ ที่เรามองตาที่เราชิดใกล้ ไม่ใช่เธอคนเดียวที่เหงาใจ ใจฉันก็คิดถึงเธอ เหมือนกัน ฝากไปด้วยครับ